สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Mido Multifort TV Big Date นะครับ Limited Edition นะครับ ก็หลังจากที่ต้านทานกระแสแบบสุดๆเลยนะครับ คือทางแบรนด์ Mido เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งกระแสหลักเลยนะครับ ทางแบบว่ารุ่นทีวีเนี่ยที่เป็นแบบที่นิยมสุดๆนะครับ ทางแบรนด์ก็เกาะกระแสโดยการผลิตตัว Limited ออกมานะครับ แต่ก็บอกไว้ก่อนเลยเรือนนี้ค่อนข้างที่จะ Exclusive แบบถึงขั้นแบบมากๆนะครับ เพราะว่าผลิตเพียงแค่ 999 เรือนเองนะครับ ก็เรือนนี้นะครับมากับราคาเนี่ยป้ายเนี่ยอยู่ประมาณ 50,000 ต้นนะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้คลิปแรกเนี่ยผมพาไปทัวร์ในสเปคกันแป๊บหนึ่งนะครับเรือนนี้นะครับจะ case size อยู่ที่ 40 มิลนะครับ lug to lug อยู่ประมาณ 46 เกือบ 47 เรือนนี้บางเพียง 11.7 เลยนะครับ เกือบ 12 มิลก็ถือว่าบางใช้ได้ในรุ่นแบบ auto เม็ดเกลียวอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เดือนนี้จะเดินเครื่องมาด้วยเครื่อง caliber 80 นะครับ เป็นกลไกหรือว่าชุดใหญ่เนี่ยเป็นนิวของละนะครับ จุดเด่นหลักๆของ TV Big Date ที่มันน่าสนใจแล้วก็หลายคนชื่นชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปกติสีไหนก็ตามเนี่ย แต่เอาจริงๆก็คือถ้าขายดีสุดเนี่ยจะเป็นในรุ่นนี้นะครับ คือหน้าดำสาย steel นะครับ ซึ่งเวลาเราซื้อสาย steel ไปเนี่ยเราสามารถซื้อสายยางเพิ่มได้นะครับ แต่พอใครที่ซื้อรุ่นสายยางไปเนี่ยบางทีเนี่ยซื้อสาย steel เนี่ยมันยังไม่มีขายแยกนะครับ มันเลยอาจจะทำให้แบบ ติดขัดนิดหน่อยสำหรับคนที่อยากได้สาย steel ผมก็แนะนำให้ใครที่จะซื้อเริ่มใหม่เนี่ยอยากให้ซื้อในรูปแบบสาย steel ไปเลยนะครับ แล้วเราค่อยมาซื้อสายยางทีหลังนะครับ เรือนนี้นะครับจุดเด่นคือมันจะมาเป็นกล่องใหญ่เลย แล้วก็จะมีแถมสายให้ 2 เส้นก็คือเป็นสายสีเหลืองกับสายออกแนวสี turquoise เนาะสี Tiffany blue อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งจุดเด่นของเรือนนี้นะครับนอกจากตัวกล่องสวยงามเนี่ยเรือนนี้ก็จะมาพร้อมคอนเซปต์ที่เรียกว่าเป็น S01E01 นะครับก็ย่อมาจากซีซั่น1 episode 1นั่นเองเป็นการเริ่มแบบว่าซีรีส์เรื่องใหม่นะครับของเกี่ยวกับยุคเก่าที่ตอนนั้นแล้วแบบบูมในเรื่องของทีวีสีสุดๆนะครับ ก็คล้ายๆว่าเอามาผสมผสานกับในยุคใหม่นั่นเองนะครับ ก็เกิดเป็นเรือนนี้ขึ้นนะครับ จุดเด่นของเรือนนี้คือหน้าตาเนี่ยการออกแบบดีไซน์หน้าปัดเนี่ยมันจะล้อกับในช่วงที่ทีวีเนี่ยไม่มีสัญญาณ no signal แบบที่เราเคยเห็นกันเมื่อก่อนเนี่ยที่เราดูทีวีกันบ่อยๆจะเห็นในรูปแบบนี้ ซึ่งมันล้อมากันแบบเป๊ะๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโทนสีมาแบบไหน การไล่สีมาแบบไหนเนี่ยคือมันจะมาพร้อมกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นของเรือนนี้คือการดีไซน์หน้าปัดที่มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดเนี่ยก็จะมีการแบบตีสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมตามโทนสีเลย แล้วก็จะมีการยกมุมนิดนึงนะครับ บวกกับหน้าปัดที่ดูแบบด้านๆสวยงามด้วยนะครับ หลักชั่วโมงต่างๆ ก็บุ๋มลงไปอยู่ในหน้าปัด ซึ่งทำให้เราอ่านค่าเวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ ก็ถ้าเกิดมาอยู่ใน layer เดียวกันในส่วนของตัวสีเนี่ยผมว่ามันอาจจะมองยาก แต่พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้กลิ่นอายของหน้าปัดเนี่ยดูกลมกลืนกันดูเข้ากันสุดๆนะครับ แล้วก็จุดเด่นของเรือนนี้เนาะ ก็ในส่วนของตัว chapter ring ด้านบนนะครับ 12 นาฬิกาก็จะเขียนว่า limited นะครับ แล้วก็หลังเลข 60 เนี่ยก็จะเป็นคำว่า edition นะครับ การเขาตีขอบมาในส่วนของตัว chapter ring เนี่ยก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็เพิ่มคำว่า limited กับ edition มาแค่นั้นเองนะครับ เรือนนี้นะครับจุดเด่นของเขาคือมันอยู่ใน Multifort แหละ Multifort ก็คือเม็ดเกลียว ทนน้ำลุยได้ใส่ทำงานได้ คือคล้ายๆว่าเป็นเรือนเดียวครบจบเลยนะครับ ใครที่มองเดรสบางทีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เม็ดเกลียว หรือว่าใครที่มองแบบสปอร์ตจัดๆก็อาจจะได้ความหนามาในเรื่องของการกันน้ำเนาะซึ่งเรือนนี้เป็นเม็ดเกลียวแล้วก็กันน้ำ100 เมตร ซึ่งเราสามารถแบบใส่ได้หลากหลายมากกว่านะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเขียนคำว่า one of 999 เรือนนะครับ Limited Mido เรือนนี้จะไม่ตีเลขมานะครับว่าเป็นเรือนที่เท่าไหร่นะครับ แต่เขียนว่า one of 999 ซึ่งผมชอบนะ เลข Limited ที่ตีว่า 999 เรือนอย่างเงี้ยมันเลขสวยด้วยนะ แล้วก็เขียน one of ซึ่งเราก็ไม่ต้องมาแย่งกันว่าเออเฮ้ยเราจะซื้อ เลขไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้สุดๆเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของ lume เนาะ lume เนี่ยของเรือนนี้ก็จัดว่าดีอยู่ในตระกูลแบบสปอร์ตแบบเกือบๆดำน้ำเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วนะครับยกเว้นในตำแหน่ง 12 นาฬิกานะ ก็มีการแบ่งช่องว่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปต่อเนี่ยผมพาไปดูในส่วนของตัวใบที่มันแถมมาติดกับตัวกล่องก่อน ใบเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 3 ใบนะครับ เริ่มจากใบแรกก็คือจะเป็นใบในส่วนของตัวใบประกันเนาะ แล้วก็จะมีใบในส่วนของตัวใบเป็น limited เนาะบอกว่าเป็นของแท้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ยจะเป็นใบข้อควรระวังนะครับ อย่างเรือนเนี้ยถ้าใครเคยใช้งานหรือว่าใครที่เคยเจอปัญหาเนาะเกี่ยวกับวันที่มันไม่เลื่อนอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะเตือนไว้เลยว่าเวลาเราตั้งวันที่ทุกครั้งเนี่ยให้ตั้งอยู่ในโซน2 ทุ่มถึงตี 2นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นนาฬิกาทั่วไปเนี่ย auto ทั่วไปเนี่ยเขาจะตั้งแบบส่วนใหญ่เราจะรู้กันอยู่ประมาณแบบคาบเกี่ยว5ทุ่มเที่ยงคืนเนาะจนถึงตี 3เนี่ยเราจะไม่ตั้งวันที่กัน ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นคาบเกี่ยว ระหว่างแบบ5ทุ่มถึงตี 3หรือว่า2ทุ่มถึงตี 3แบบตี 2แบบนี้นะ อย่างแรกเลยคือเราต้องตั้งชุดเข็มก่อน นะครับ ย้ำเลยนะครับให้ตั้งชุดเข็มก่อนแล้วค่อยตั้งวันที่นะครับ มันจะเป็นการรู้เลยว่าถ้าเกิดเราตั้งชุดเข็มเข็มชั่วโมงเนี่ยมันผัด ผมตั้งให้ดู อย่างนี้นะครับ วันนี้มันเป็นวันที่ 19 นะครับ วันที่ 19 นะครับ ถ้าเกิดเราดึงออกมาอย่างนี้นะครับ เวลาเราหมุนอย่างนี้นะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเข็มชั่วโมงเนี่ยมันปัดในตำแหน่ง 12 นาฬิกาเมื่อไหร่แล้ววันที่มันเปลี่ยนแบบเนี้ยนะครับ ก็ตรงเนี้ยคือตำแหน่งเที่ยงคืนนะครับ เขาอยากให้เรา ตั้งผ่านไปก่อนนะครับ ให้ผ่านตี 3ไปก่อน ซึ่งปกติเนี่ยเราจะไม่ตั้งวันที่เกี่ยวกันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราไม่หยิบนาฬิกามาใช้งานในช่วงนี้แหละ ส่วนใหญ่เราจะนอนกันเนาะ เราก็จะมาตั้งกันประมาณ6โมง7โมงกันอยู่ระหว่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราตั้งนะครับ เราก็ดึงออกมาล็อกเดียว แล้วเราก็ตั้งวันที่ได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ คือเนี่ยเสน่ห์ของ Big Date เนาะ ไม่ว่าจะเป็นทีวีรุ่นนี้หรือว่าเป็น Big Date รุ่นไหนของทาง แบรนด์ Mido เนี่ย การปัดวันที่แบบเนี้ยมันสวย นะครับ มันสวยมาก ซึ่งผมชอบสุดๆเลยนะครับ ใครที่แบบหลงรักนาฬิกากลไกต่างๆเนี่ยแล้วก็อยากได้ความเรียบหรูดูดีในแนวแบบนาฬิกาออกแนว look high-end นิดนึงนะ ผมว่า Multifort TV Big Date เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น Limited นะ ก็น่าใส่ทุกสีนะครับ โดยเฉพาะในรูปแบบสีดำผมชอบมากนะครับ อ่ะอันนี้คือทั้งหมดของเรือนนี้นะครับ ก็ถามว่าราคาป้ายมา 51,800 เนี่ย มันคุ้มราคาไหม ผมว่าคุ้ม เพราะว่ามันผลิตมาเพียงแค่ 999 เรือนนะครับ ผมมั่นใจว่าเรือนเนี้ยน่าจะต้องมีresale แน่นอนนะครับ แต่ก็เอาจริงๆเนาะ มันผลิตมาน้อย แต่ก็ต้องดูกระแสด้วยว่าเฮ้ยมันเป็นที่ต้องการหรือเปล่า เพราะว่าในรูปแบบหน้าปัดแบบเนี้ยนะครับ มันมีความนิดนึงคือติดนิดนึงคือมันอาจจะใส่ยากนิดหน่อยนะครับ โดยที่เขาแถมสายมาให้อย่างแบบสีเหลืองอย่างเงี้ยนะครับ กับสีแบบ turquoise แบบเนี้ยนะครับ มันก็ทำให้บางทีแบบเวลาเราจะหยิบสายพวกนี้มาใส่เนี่ยมันอาจจะ ดูไม่เป็นทางการเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมเข้าใจ หรือว่าใครที่จะหยิบสายสีส้มมาใส่กับเรือนนี้ ผมว่ามันก็ได้ หรือว่าจะหยิบสายสีน้ำเงินมาใส่ก็ผมว่ามันก็ได้แหละ มันก็ออกแบบไม่ค่อยเป็นทางการ จะสู้เป็นสาย steel หน้าปัดดำแบบตัว original ตัวเดิมเนี่ย ผมว่ามันอาจจะสู้ไม่ได้ในเรื่องความแบบ look หรือว่าการใส่ง่ายๆนะครับ แต่อันเนี้ยผมก็บอกเลยว่าเอ้ยมันต้องเป็นคนที่แบบน่าจะชอบในโทนสีแบบมีความเป็นสีสัน หรือว่าคนที่ชอบแต่งตัวแบบมีสีสันนิดหน่อยเนี่ยผมว่าถ้าซื้อเรือนที่ใส่ในคู่เนี่ยผมว่า perfect มากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อมือผมอยู่ประมาณ 6.3 นิ้วนะครับ บนนาฬิกา case size 40 lug to lug ประมาณ 47 มิลนะครับ มันก็ออกอยู่ในแนวแบบก้ำกึ่งแบบ dress watch ผสมแบบ sport watch เลยนะครับ สวยนะ ยอมรับเลยว่าสวยนะครับ แต่มันก็อาจจะติดตรงที่มันสีมันเยอะไปหน่อยนะครับ ถ้าใครแบบอยากใส่ทำงาน อยากใส่เป็นทางการนิดนึงเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะ มันอาจจะดูแบบไม่ค่อยเป็นแบบนั้นเท่าไหร่นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าเรือนเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเรือนที่น่าเก็บมาก ถ้าใครที่ชอบในตระกูลทีวีอยู่แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเรือนนี้นะครับ ผมว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่4เนาะก็วันที่4เนี่ยก็จะเป็นการเปิดตัวของรุ่นนี้แล้วล่ะนะครับ เพื่อนๆสะดวกร้านไหนร้านประจำนะลองสอบถามกันเข้ามาได้เลย หรือว่าสอบถามไปได้เลยว่าแบบเฮ้ยมีของหรือเปล่า ผมว่ารุ่นเนี้ยน่าจะอยู่ตามห้าง น่าจะมีทุกห้างถ้าเป็นห้างแบบห้างใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะมีทุกห้างลองไปเลือกชมเรือนจริงดูก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจ ส่วนราคาส่วนลดเนี่ยผมคิดว่า limited เรือนนี้ไม่น่ามีส่วนลดนะครับ ทางแบรนด์น่าจะ fix ขายในช่วงราคาป้ายไว้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบสีสันแล้วก็ชอบความวินเทจในตัว รวมถึงอยากได้ในตระกูลเครื่องที่โอเคโอเคเนี่ยนะครับ แนะนำเลยรุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของ Mido Multifort TV Big Date นะครับ ในการเริ่มซีซั่นใหม่ก็คือ S01E01 นั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมแล้วเราเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ